ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX น้ำยุทธเกม Infestation SEA หรือ WarZ ของเราเช่นเคยเสียงหาย <laughs> ยืมเปิดคลิปมาเสียงก็หายและเจ็บคอนะท่านผู้ชมขอโทษขออภัยด้วยเสียงอาจจะไม่ค่อยดูไม่ค่อยฟังไม่ค่อยดีนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ขออภัยล่วงหน้าอ่ะคลิปนี้เป็นล่าบอสด้วย skin Dark Knight ครับท่านผู้ชมเป็นปืน PKM skin Dark Knight นะซึ่ง skin นี้ก็เพิ่งเคยรีวิวครั้งแรกเลยไม่เคยรีวิว skin นี้มาก่อนเลยนะนี่เป็น skin แรกที่ผมเอามารีวิวนะครับเพราะว่าไอผมไปซื้อ skin ไอ้นั่นเว้ยผมไปซื้อ skin เลเก้มา11แผ่นมั้งแล้วเขาก็แถมไอ้นี่มาให้อันหนึ่งนะครับเลยได้รีวิวพอดีนะเดี๋ยวมาดูกัน PKM ของเราในวันนี้เป็นเมือง campos นะกลับมา campos แล้วท่านผู้ชม ไม่ได้มานาน 2-3 อาทิตย์นะครับประมาณนั้น <laughs> ผมเบื่อเมืองร้างจุดเกิดมันไกลบอสเกินนะครับก็เลยกลับมา campos ดีกว่าจุดเกิดใกล้บอสดีนะครับแม็กนี้ไม่ต้องสงสัยนะไม่ได้เอาไปน้อยนะในตู้มีอีกอยู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวกระเป๋าเต็มเลยเก็บมา5แม็กก่อนนะครับ6แม็กกับใส่ที่ในปืนอยู่อ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูการรีวิวปืน PKM Skin Dark Knight นะครับผมล่าบอสเมือง campos ไปลุยเลย มาครับทุกคนตัวแรกของ skin Dark Knight PKM มันก็แอบเท่อยู่เล็กน้อยนะเป็นนัก dark สมชื่อนะสีปืนนะครับทุกคน มา ลุย เลือดไม่ได้อย่างเงี้ย เข้าเกมนะไม่ใช่อะไรสกาไข่ครับกระบอกแรกตัวแรกอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปครับต่อยาวๆเลยผมเตรียมแม็กมาประมาณ12แม็กนะแม็ก PKM ใช่ป่าววะ12หรือเท่าไหร่วะลืม <laughs> แต่น่าจะประมาณนั้นแหละหรืออาจจะมากกว่านี้นะครับจำไม่ได้แล้วไปลุยต่อครับผู้ชม skin Dark Knight PKM โอเค มาทุกคนตัวสุดท้ายแล้ว เล่นเอาซะยาหมดเลย เข้าไปใกล้นิดเดียวตบ เข้าไปใกล้นิดเดียวตบ เอา นัดเดียวจอด ไซก้า ได้ดอลลาร์อีกแล้ว ยังได้แต่ดอล 1,500 ท่านผู้ชม โอเค มาดูของที่ได้กันนะก็ได้ปืนมาทั้งหมด 11 กระบอกนะท่านผู้ชมยิงไปประมาณ 20 ตัว ก็ได้ปืนเกินครึ่งเลยนะ ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่แย่สักเท่าไหร่ ยังดีที่มีสกาไนท์ ถ้าเป็นสกาไข่ล้วนนี่ถือว่าตกต่ำมากนะครับ อันนี้ก็ยังดีนะครับที่มันมาสกาไนท์ด้วย แล้วก็ได้ปืนเยอะกว่าดอนเนาะ ก็ได้เป็นสกาไนท์ 1 สกาไข่ 7 RA 3 ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะถือโชว์ก่อนดิ PKM ก่อนปิดคลิปดูความ dark อีกทีนึงของ skin นี้ครับผม Dark Knight PKM สีดำม่วงขาวประมาณนี้นะครับ อ่ะสรุปตามนี้นะท่านผู้ชม สำหรับล่าบอสเมือง campos ด้วยปืน PKM skin DARK KNIGHT นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปรีวิวปืนอะไรอีกล่าบอสนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้เช่นเคยครับ ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนละกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บไปละ